ไม่รู้ว่าแม่มาเรียม
ส่วนทางด้านมาเรียม
จะไปเก็บ
ตอนนี้ได้พาจำเนียนพร้อมด้วยเจ้าหนวด
ค่าเช่านาได้หรือเปล่า มาเรียมนะก็ไม่ได้ปากเสียใส่ใครเขาหรอก
เดินทางมาด้วย
กลัวว่าจะไปโดนเขาด่ากลับมาซะด้วยซ้ำนะสิ
คุณแม่คะ
อ้าวมาเรียม
มาเรียมกลับมาแล้วค่ะคุณแม่
กลับมาแล้วเหรอลูก
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างไปเก็บเงินที่บ้านทุ่งนากระรอกได้มาครบไหมลูกฮึ
ครบค่ะคุณแม่มาเรียมทำหน้าที่แทนคุณแม่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบใจแม่มาเรียมมากนะลูกนะ
คุณแม่คะ คือว่า มาเรียมมีเรื่องอยากจะเรียนให้คุณแม่ทราบนะคะ
มีเรื่องอะไรไหนบอกแม่มาสิ
ตอนที่มาเรียมไปเก็บค่าเช่านาที่บ้านทุ่งกระรอกมาเรียมได้ไปเจอพี่น้องอยู่คู่หนึ่งค่ะคุณแม่พี่น้องทั้งสองคนเขาเกิดความเดือดร้อนโดนโจรปล้นบ้านด้วยนะคะคุณแม่
จริงหรือแม่มาเรียม
จริงค่ะคุณแม่ มาเรียมน่าสงสาร ถ้าหากว่าคุณแม่ไม่ว่าอะไร มาเรียมอยากจะขอร้องคุณแม่พาเขาทั้งสองคนพี่น้องมาอยู่ที่บ้านของเราจะได้หรือเปล่าคะ
พามาอยู่ที่บ้านแล้วแม่มาเรียมนะดูดีหรือยังลูกว่าเขาสองคนน่ะมีพิษมีภัยกับบ้านเราหรือเปล่า
ไม่มีพิษไม่มีภัยแน่นอนค่ะคุณแม่เขาทั้งสองคนเนี่ยไว้ใจได้แน่นอนค่ะ
ถ้าในเมื่อแม่มาเรียม
มาเรียมรับประกันค่ะ
บอกว่าเขาทั้งสองคนน่ะไว้ใจได้
ค่ะ
รกคนดีกว่ารกหญ้าแม่อนุญาตให้เขามาอยู่ที่บ้านกันละกันลูก
ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรไหนไหนพามารู้จักกับแม่สิ
อยู่คนนี้ค่ะ
จำเนียนว่าคุณหญิงด้วยค่ะ
อ๋อชื่อว่าจำเนียนเหรอ
เจ้าค่ะ
หน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักเชียว
ขอบพระคุณที่คุณหญิงเมตตาจำเนียนนะเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรอยู่ที่นี่ก็รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องมีอะไรก็ช่วยหยิบจับได้ก็ช่วยกันนะแม่มาเรียแม่เนียนนะ
ค่ะคุณหญิง
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
พี่ชายค่ะ
อ๋อนี่พี่ชายเขา
ใช่ค่ะคุณแม่
สองคนสองคน
เอาไหว้พระไหว้พระ
มาสองคนพระอะไรหัวขาวอย่างนี้เลย
จ้า เขาเปรียบเลยเฉยๆชื่ออะไรล่ะเราอ่ะ
ครับ คุณผู้หญิงครับ ผมชื่อบุญหนวดครับ
ชื่อบุญหนวด
ครับคุณผู้หญิงเอ๊ะบ้านนี่สวยจังเลยเนี่ยช่างเก่งน่าดูเลยคงจะแพงไม่ใช่น้อย
ก็หลายล้านอยู่ละ
คุณผู้หญิงครับบ้านสวยขนาดนี้เนี่ยขึ้นเองหรือปลูกครับเนี่ย
บ้านเขาก็ต้องปลูกนะสิ
อ๋อปลูก พอจะเหลือเม็ดไว้มั่งไหมครับ ไปปลูกที่บ้านมั่ง
เดี๋ยวก่อนนะพ่อหนวดบ้านเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เมล็ดปลูกเขาใช้วัสดุก่อสร้างใช้แรงงานคนน่ะสร้างบ้านขึ้นมา
อ๋อ นี่คุณผู้หญิงครับแล้วบ้านใหญ่โตขนาดนี้อยู่กันแต่ผู้หญิงเหรอเนี่ย
ก็มีลูกชายอีกคนนึงแต่ก็ไปว่าความที่กรุงเทพยังไม่กลับ
อ๋อมีลูกซะแล้ว โอ้แล้วคุณผู้ชายคุณผู้ชายใหญ่อยู่ไหนอะครับ
คุณผู้ชายนะเหรอ
ครับคุณผู้ชายผัวผู้หญิงนะครับ <laughs> นี่ครับตรง
ฉันรู้แล้ว คือคุณผู้ชายก็ตอนนี้เขาเสียไปแล้วล่ะ
เสียไปแล้วแล้วทำไมไม่ซ่อมล่ะครับ
เอ๊ะ ไอ้คำว่าเสียเนี่ยเขาหมายความว่าตายน่ะเสียชีวิตน่ะรู้จักไหม
อ๋อเสียชีวิตไปซะแล้วแล้วคุณหญิงก็เป็นเต่าแก่แม่ไม้
แน่นอน
อ๋อแล้วเวลาคุณผู้ชายไม่อยู่เนี่ยคุณหญิงอยู่คนเดียวเนี่ยคุณหญิงนึกมั่งไหมครับ
ถามว่านึกบ้างไหม มันก็มีบ้างเป็นครั้งคราว
อ๋อมี
เวลานอนอยู่คนเดียวเหงาเหงามันก็นึกมันก็คิดบ้างเป็นของธรรมดานะ
อ๋อ งั้นคุณหญิงไม่ต้องห่วงเลยลองถ้าผมมาอยู่กับคุณหญิงแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณหญิงนึกขึ้นมาเมื่อไหร่บอกผมเลย
ทำไมล่ะ
ครับ คุณคดีทำครับก้าวย่างเข้าสู่ภายในบ้าน
ไม่เป็นไร
ผมช่วยนึกให้
กลับถึงบ้านก็สบายใจ
เรานี่เป็นคนพูดจาตลกนะอยู่ด้วยคงจะหัวเราะ
คุณแม่
ครับ
คุณมาเรียม
ว่าคุณ
ใครเนี่ย
คุณแม่
ลูกชายฉัน
มาเรียมากค่ะ
คุณแม่เป็นยังไงบ้างโอ้โหผมคิดถึงคุณแม่กับคุณมาเรียมใจจะขาดอยู่แล้วไปว่าความตั้ง 3-4 วันนี่คุณแม่เป็นยังไง
แม่สบายดีลูก
ร่างกาย สมบูรณ์ดีนะ
สมบูรณ์ดีลูก
โอ้ โหผมก็เป็นห่วงคุณแม่คุณมาเรียมแล้วครับเป็นยังไงบ้าง
มาเรียมก็สบายดีค่ะว่าแต่คุณพี่นะคะไปทำงานเหนื่อยหรือเปล่าคะ
ก็ดีแล้วก็ดีแล้ว เห็นหน้าเมียก็หายเหนื่อยเดี๋ยวก่อน เหมือนจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มมา
ใช่ค่ะ
เพิ่งมาครับ
เพิ่ <laughs> งมา
สวัสดีครับครับ
ชื่ออะไรเราอะ
สวัสดีครับ ผมชื่อบุญหนวดครับ
ชื่อนวลโอ้โห
ครับ
ทุเรศ
โอ้โห
แล้วดูเนี่ยดูหน้าตาที่มอมแมมนะโอ้โหดูสิเนี่ยเลอะเทอะไปหมดนี่ดูหูดูโอ้โหนี่ที่โคนปิดใบหูอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อใส่รองเท้าแตะปั๊บป้าแล้วมันดีดครับ
ดู
ดีด
โอ้โหดูหัวไม้ใกล้กันเลยโอ้โหทุเรศ
โอ้โหเกลียดเสียงจัง ทุเรศเดียวแต่ทุเรศด้วย
อยู่ใกล้ๆไม่ได้
ขอบคุณครับนี่คุณผู้ชายเหรอครับ
ลูกชายฉัน
ชื่ออะไรครับคุณหญิง
ชื่อว่าขุนคดีธรรม
ขุนคดีธรรมเป็นทนายนะครับ
ใช่เป็นทนายความ
แม่กำนันนะครับ
อ๋อสวัสดีครับคุณท่านทำคดี
คุณเจ้าของรางวัลครับ เฮ้ย ขุนคดีธรรม
เอาแล้วเป็นอะไรอ่ะ
เป็นทนายความ
เอาเป็นทนายไม่ทำคดีได้ทำอะไรอ่ะ
โอ้ เรียกรวมเลย
ครับ
เดี๋ยว แล้วนี่คุณแม่ครับตำรวจมาทำไมครับเนี่ยฮะ
ก็ แม่มาเลียมนะสิเขาไปเก็บเงินที่บ้านทุ่งนากระรอก
รอ
บ้านเขาถูกโจรปล้นไม่มีที่อยู่ที่อาศัยเขาก็เลยให้พามาอยู่ที่นี่
โอ้ คุณมาเรียนเป็นคนมีจิตใจเมตตาคนอื่นแล้วทำอะไรเป็นมั่งอะเราอะ
อ๋อทำได้ทุกอย่างเลยครับ
มาคนเดียว
มากับน้องครับ
นะ
น้องสาวครับ
เขามีน้องสาว
มีน้องสาวด้วย
ครับผม
มึงยังเรียกขนาดนี้น้องมึงจะเรียกขนาดไหนอะ
โอ้ยอย่ามาพูดดูถูกคนอื่นนะครับผู้ชาย
ก็พูดจริงๆ
นี่น้องผมเนี่ยสวย
จริงอ่ะ
ถึงหน้าผมจะเป็นอย่างนี้เนี่ยแต่น้องผมสวยเพราะว่าผมเนี่ยเป็นลูกคนแรก
โอ้โหเหรอ
แม่เขาไม่เคยมีลูกมาก่อนไง
เออ
แม่เขาพอคลอดผมคนแรกเนี่ยโอ้โหปวดท้องอะดิ
ปวดท้อง
ปวดท้องก็ถูนู่นถูนี่มั่งอะไรมั่งแล้วผมก็เลยแบบว่าตะกุกตะกักหน้าเลยเป็นอย่างนี้แหละครับ
ออกไม่สบาย
แต่น้องสาวผมเนี่ยคนที่สอง
สอง
ครับบล็อกมันโล่งแล้ว
โอ้ เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเบ่งพรวดเดียวออกเลยครับ
แต่ไม่เป็นไรน้องสาวมึงนะหน้าก็คงจะทุเรศทุเรศเหมือนมึงเนี่ย ไม่อยากดูหรอก
ห่างกันแค่2 วันเอง
เอาเป็นว่ารับไว้แต่ว่าไม่ขอดูหน้า
พ่อขุน ทำความรู้จักกับเขาสักหน่อยลูกเวลาไปเจอกันในบ้านเนี่ยจะได้เรียกชื่อถูก
ดู ดูสิครับ
คุณแม่เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูเถอะ
ไม่เอาก็โห
น้องผมสวย
ก็ดูที่หน้ามึงขนาดนี้น้องจะสูงยังไง
แน่ก็ให้ดูเฉยๆเราจะได้จำไว้เป็นลูกจ้างเราดู
ไม่เอา ไม่
นี่เขานั่งอยู่ทางนี้ลูกเขา
อย่า หนวดไม่เอา
ดูหน่อยเดียว
อย่าบังคับ
นิดเดียวนะ
ชื่อว่าจำเนียนลูก
ทำอะไร
แล้วมองค้างเลยไหนบอกไม่ชอบ
ตะลึง นี่เหรอสาวบ้านนอก
ไปตบเจ้านายแล้วละกู
โอ้โหคุณแม่ หน้าตาดีใช้ได้เลยนะเนี่ย
พบกับศิลปินดารารับเชิญร่วมทำการแสดง
นี่น้องสาว
น้องผมเอง
โค้งเดียวกันเลยลูก
ดวงแก้ว ท่าเรือ กราบขอบคุณครับเสียงปรบมือนะครับ
สวัสดีค่ะ
รับพร้อมด้วยน้องเน็กน้องประกายเพชร
แม่
สวัสดีนะคะ
ตาถึงตาถึง
ดิฉันสร้อยสนค่ะ อุ้ยตายแล้ว ขอบคุณมากค่ะ แต่สร้อยสนเนี่ยนะคะเป็นลูกสาวพ่อกำนันสอน จริงๆแล้ว
ขา
ชอย ขา ลูกสาวพ่อกำนันสอนบ้านทุ่งคอกแต่ตอนนี้ สนมีสามีแล้วค่ะใครจะจอง คงไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ใจไม่ว่างค่ะ
โอ้ย คุณท่านค่ะโอ้โหจะบอกอะไรให้นะคะคุณสน
ทำไม
ว่าคุณสนเนี่ยรู้ไหมว่าอยู่ที่บ้านหลังนี้นะมีคุณสนเนี่ยสวยที่สุดแล้วนะคะ
โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว พี่ชอย
ขา
เองก็พูดเกินไป
ก็เรื่องจริงเนี่ยนะคะ
แหม แล้วก็พูดซะเรานะปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะเพราะหลักฐานมันทนโทษ
แกล้งชมไปงั้นแหละ
พี่ชอย
เอา
แล้วเธอมึง
ชมจริงชมจริงนะเจ้าค่ะ
ตอนนี้ แม่ผัวของสร้อยสนนะคะ ชื่อคุณหญิงจันค่ะ แก่แล้วขี้บ่น แต่ว่าสามีเป็นทนายความชั้นหนึ่งแห่งจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะไปว่าความนานแล้วไม่รู้ว่าจะกลับมาหรือยัง ชอย
ค่ะ
จะเข้าไปข้างใน แต่ว่า มึงไปดูล่วงหน้าสิ เข้าไปดูสิ ว่าอีพวกสาทั้งหลาย รู้ใช่ไหมว่าสาอะไร
ก็ต้องสารแหน่ละสิคะ
ดีมากไปดูสิว่านั่นน่ะ มันกำลังสุมหัวนั่งนินทาเขาอยู่หรือเปล่า
โอ้ย ได้เลยค่ะคุณสนขา รออยู่ตรงนี้นะคะยืนสวยๆตรงนี้นะคะเดี๋ยวมาค่ะ
คุณแม่ได้จำเนียนทำอะไรนะครับในบ้านเนี่ย
เฮ้ย งานในบ้านมีอะไรที่มันหยิบจับได้ก็ให้ทำไปนะลูก
งั้นเดี๋ยวให้ตำรวจมาขับรถให้ผมก็ได้
คุณสนขา
ทำไม
โอ้โห อยู่กันครบเลยค่ะ
อยู่กันครบเลย
ใช่แล้วก็รวมถึงอ่ะอีงอกนี่แหละค่ะ แม่ผัวหัวกะทินั่นแหละค่ะ
นี่ มึงพูดซะขนาดนี้แล้วมึงก็ไม่ต้องปิดปากเลยมึงพูดไปเลยกูอนุญาต
นั่นแหละค่ะอุ้ยคุณสนรู้ไหมคะโอ้โหแม่ผัวคุณสนนะโอ้โห แก่ แก่ โอ้โห
ก็คนแก่
แก่มากเลยนะคะ
แก่แล้วไม่แก่เปล่า บ่นจุกจิกจุกจี้ต่างหาก
โอ้โห นี่รู้ตัวว่าแก่ด้วยนะแถมยังจะไปย้อมผมดำด้วยนะคะ
อุ้ยนั่นน่ะสิ
ไม่ยอมแก่จริงๆเลย
แหมเขาเรียกว่าคนไม่เจียมตัว
ใช่สิคะแก่มากเลยดูใกล้ๆก็ตีนกาเต็มเลยนะคะ
อีช้อย
หา
ที่มึงพูดนี่มึงว่าใคร
ก็แม่ผัวไงคะ
ก็มึงยืนห่างกับเขามึงยืนใกล้กูแล้วทำไมมึงต้องชายตามาจากกูด้วย ก็ปากฉีก
ต้องคุยกันต้องมองหน้ากันสิคะมองตรงไหนล่ะคะ
นี่เฉยเลยนี่เฉยหัวกูมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วค่ะหูมาครบเลยค่ะ
อีเฉยแล้วจำไว้ด้วยยังไม่มีผัว ถ้ามึงมีเมื่อไหร่แล้วมึงจำเอาไว้ผัวจะรักผัวจะหลงน่ะมันต้องมีมันอย่าร้อยเร่รู้เปล่า
ค่ะ จริงเหรอคะ มันต้องง่ายๆต่อแหลใช่ไหมคะ
ไม่ต้องชมไม่ต้องชม
อ๋อค่ะ
มึงไม่ต้องชมกูมีในตัวกูรู้กูอยู่
อ๋อ โอ้ยค่ะค่ะมาเรียม เดี๋ยววันนี้ทำกับข้าวให้สุดฝีมือเลยนะลูกนะ
เรียนก็ เอาที่ผมก็
คุณพี่คะ
โอ้คุณสน คุณสนแหม คุณสน คิดถึงคิดถึงคิดถึงเป็นยังไงบ้างเป็นยังไง
โอ้
หัวกู
สบาย
ยนี่
หายตัวไปไหนเนี่ย
ดีสบายดีนะ
ไว้หุ่นเป็นไงคะ
ไว้หุ่นมันต้องอย่างนั้นคุณสน
โอ้ยสลิม
คุณเอ้า
คุณพี่
สนนี่สนนี่
สนนะสิคะคุณสนอยู่นี่อยู่นี่
โอ้โห ผมจำผิดด้วยว่าย่าสน สนสนจะสนจ้าสน
คุณพี่
จ้า
เห็นกันทุกวันยังไม่คุ้นอีกเหรอคะ
จ้าจ้าคุณโอ้ยพี่ล้อเล่นใครจะจำเมียตัวเองไม่ได้ เป็นยังไงเป็นยังไงได้เจอหลายวัน
สวยออกเลย ขนาดนี้ ทีหลังอย่าทำแบบนี้นะคุณผู้ชมอย่าคงงอนนะ
โอ้โห นี่
ความดันขึ้นเปล่าเหอะ
น่ารักน่ารัก
อย่าคงงอนนะ
อย่างงอนพี่เลยพี่ล้อเล่น
อีช้อย
ค่ะ
มึงเนี่ยเดี๋ยวไม่ตายดี
โอ้ยเจ้าค่ะ
อุบปากได้เฉยเลย
เจ้าค่ะ
กูจะอ้อนผัวกู
เป็นยังไง
อ่อนไปเลยค่ะ
คุณพี่คะ
พี่ไม่อยู่3-4 วันเนี่ยฮะคิดถึงไหมเนี่ย
ตายแล้ว ทำไมจะไม่คิดถึงคุณพี่ล่ะคะ คุณพี่ไม่อยู่นาน
ไม่ต้องตามสูตรเว้ยต้อง
จ้าจ้าจ้า
คุณพี่รู้หรือเปล่า
ตามสูตร
ว่าเมียน่ะแม่กินไม่ได้
ไม่ได้
เผื่อจะมีผัวค่ะต้อง
นอนไม่หลับ
กินไม่ได้อย่างนั้น
ทำอย่างนี้
คิดถึงแต่คุณพี่
อะไร
โอ้โห
เป็นใครอ่ะ
คุณพี่ ตายแล้วโอ้ย
ทำไม เฮ้ยไอ้จวดจับอะไรอ่ะ
ตายแล้ว
โหกระจาดมาจะทิ่มหน้าอยู่แล้ว
ใครเนี่ย
เฮ้ย
กูไม่ได้กินหมาก มึงรู้ว่ากระจาดหมากจะไป หน้าทำไมไม่เสือกหนีกระจาดหมากกู
หลบไม่พ้นแล้วกระจาดใหญ่
แหมปากนี่มึงนะ
มึงหุบปากซะเลย
พี่สนเดี๋ยว
ค่ะ
จะทำอะไรตรงนี้มันไม่บอก
ป้าจะไป ป้าบอกว่าไปไม่กี่วันก็ป้ากลับมาป้าก็ไม่ส่งข่าวกูก่อน
โอ้ย
โอ้
ถึงตัวเองแล้ว
ไม่อายลูกอายเต้าตัวเอง
ป้าขอโทษป้าขอโทษจะทำอะไรจะคุยกับป้านี่
มันต้องสูงกว่า
นู่นมามีป้าอยู่ข้างบนนู่น คุณแม่อยู่
ไม่ตายแล้วมามีเหรอคะ
อยู่สิอยู่
มามี
คุณหญิงแม่อยู่ข้างบนทำอะไรนี่
อ๋อ
สำรวมไว้บ้าง
อุ้ยตายแล้วลืมตัวนึกว่าอยู่กันสองคนในห้อง
คุยคุณหญิงแม่ก่อน
คุณสนขา
นะ
เดี๋ยวแม่ผัวจะหาว่าข้ามหน้าข้ามตาก็จัดไปเลยนะคะ
เฉย อยู่เฉยๆเลย ไม่ต้อง
พี่สน
โอ๊ย ตายแล้ว โอ๊ยมามี โอ๊ยสวัสดีค่ะคุณแม่
เฮ้ย
ทำไมสูงจังเลย
รถเบรกแตก
ลากเสียงสูงจริงๆเลยนะแม่สนต้องอย่างนี้สิคะสวัสดี